สวัสดีค่ะ วันนี้จตุจักรมอลล์นะคะ ก็จะมาให้เพื่อนๆน่ะได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องชุดไหว้สารทจีนมีอะไรบ้างค่ะ ชุดไหว้สารทจีนนะคะ ก็จะประกอบด้วย สาม ชุดด้วยกันนะคะ แต่ละชุดเนี่ยก็จะมีของอยู่ประมาณ สามถึงห้า อย่างค่ะ ชุดแรกนะคะก็คือชุดไหว้เจ้าที่ ชุดที่สองนะคะก็คือชุดไหว้บรรพบุรุษ และชุดที่สามนะคะก็คือชุดไหว้วิญญาณค่ะ อาหารที่อยู่ในชุดไหว้แต่ละชุดนะคะ ก็จะมีความหมายที่แตกต่างกัน ก็จะพาไปดูค่ะว่าแต่ละอย่างมีความหมายยังไงกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือไก่ ไก่เนี่ยหมายถึงความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ อย่างที่สองก็คือเป็ดนะคะ หมายถึงความสะอาดแล้วก็บริสุทธิ์ค่ะ สาม หมู หมายถึงความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ สี่นะคะก็คือปลาหมายถึงความอุดมสมบูรณ์เช่นกัน มีกินมีใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ ห้า กุ้ง หมายถึงเสริมบารมีเป็นสิริมงคล แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะของอาหารคาวก็คือปู หมายถึงความมีชื่อเสียงมีบารมีค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นผลไม้มงคลนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน เก้า อย่างค่ะ อย่างแรกด้วยกันนะคะก็คือส้ม หมายถึงความเป็นสิริมงคล โชคดี แล้วก็ร่ำรวยค่ะ สอง กล้วย หมายถึงความโชคดี ความประสบความสำเร็จ แล้วก็การสืบสกุลค่ะ สาม สับปะรดนะคะ ในภาษาจีนก็คืออ่างไหล หมายถึงการกวักโชคกวักลาภค่ะ สี่ องุ่นนะคะ หมายถึงความร่ำรวย เจริญงอกงาม แล้วก็อายุยืนค่ะ ห้า แก้วมังกรนะคะ หมายถึงความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ หก แอปเปิลนะคะ หมายถึงชีวิตที่สงบสุข ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนค่ะ เจ็ดนะคะ สาลี่ หมายถึงความมีโชคลาภ มั่นคง แล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ แปดนะคะ ลูกพลับ หมายถึงการผ่านอุปสรรคได้อย่างราบรื่นค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือทับทิมค่ะ หมายถึงครอบครัว การมีบุตรที่ดีค่ะ และมาถึงอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือขนมมงคลมีด้วยกันอยู่หกอย่างค่ะ มาถึงอย่างแรกนะคะ ก็คือขนมเข่งหมายถึงการมีชีวิตที่ดี มั่นคง แล้วก็อุดมสมบูรณ์ค่ะ ส่วนอย่างที่สองนะคะ ก็คือขนมเทียนค่ะ หมายถึงการมีชีวิตที่ดี ราบรื่น แล้วก็มีความหวานชื่นในชีวิตค่ะ สาม ก็คือขนมถ้วยฟู หมายถึงการมีชีวิตที่เจริญเฟื่องฟูงอกงามค่ะ สี่ กุ้ยช่าย หมายถึงชีวิตที่ยืนยาว แล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ห้า ซาลาเปาหรือมันโถนะคะ หมายถึงการหอบเงินหอบทองมาให้ลูกหลาน และอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือขนมเปี๊ยะ หมายถึงความสมบูรณ์ แล้วก็ความสมหวังค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆ คลิปต่อๆไปนะคะ จะมีอะไรก็ฝากติดตามได้ที่จตุจักรมอลล์ YouTube Channel นี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย